สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องของความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม แบบมุมด้านมุมนะคะ จากรูปนะคะจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม PQR นะคะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ XYZ ค่ะ วิธีทำนะคะเราก็มาดูว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คือเขาก็กำหนดมุมของ PQR นะคะ เท่ากันกับมุมของ XYZ ค่ะ แล้วก็มุมของ QPR นะคะ จะเท่ากันกับมุมของ YXZ ค่ะ เราต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม PQR นะคะ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ XYZ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาพิสูจน์โดยการพิจารณารูปสามเหลี่ยม PQR นะคะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม XYZ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ มุมของ PQR นะคะ เท่ากันกับมุมของ XYZ ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราได้มาจากการที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วก็ด้านของ PQ นะคะ จะเท่ากับด้านของ XY ค่ะ แล้วก็จะเป็นมุมของ QPR นะคะ เท่ากันกับมุมของ YXZ ค่ะ ซึ่งมาจากที่โจทย์กำหนดให้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม PQR นะคะ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ XYZ แบบมุมด้านมุมนั่นเองค่ะ